ตาได้คิดไหมฮอรดโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้สุดยอดสุดยอดดีจุดจี้สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทานสปากเกตตี้และพิซซ่ากันจ้ามาร้านอาหารอิตาเลียนกันจ้า สวัสดีค่ะหรือยังคะสวัสดีค่ะหนูมากินสปาเก็ตตี้ค่ะใช่ดอรอชัดสตรีทดิลูก

อะไรอะไรไหมคะไหนบอกท่านผู้ชมไหน่อาใช่ไหมไก่โอ้ยยีรีไก่ดอซร้อนนะลงนะสปาเกตตี้ร้อนมาม่าเลเตือ Sekoi, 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 sekoi. Sekoi, good, good, good. Si, kau sih, kan? Pung-pung, dulu pung-pung. Si? Oh, mai, mai, mai. Oh, seroi, seroi. Beli beli ya,初めて見て。いやみたいなもうこのようできんだじゃな、パパ報道しなきゃな。 cute cười đi suốt đấy haha haha không có mà không ai đi rồi kinh bà ủ ủa bà ủ

Tabasco dinh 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 ว่าเผ็ดกับ,บว่เผ็ดไม่จังหนูปากหนูสิไม่จังแสบร้อยหมดสองถ้วยสามถ้วยแบ่งเอาของพ่อบางอีกแม่นเนีเอาของพอ่อเอาม่งเนี่ย,ยหมดขวดไอ้หมดไอ้เนี่ยนราหมดจานแล้วไหนกินให้หมดน้องนะนไม่จังไม่จังกินคนเดียวกินคนเดียว แบ่งเอาของป,ป๊าป๋ามากินไปแล้วรึ่งนึงกินเก่งเจ้าเนี่ยพิซซ่ากี่กี่ชิ้นสองใช่ไหมคะชิน uh, ้นที่สองสี่ชิ้นก็คนเดียวได้ใช่ไหมไม่จังไม่จังคนเดียวกินสี่ชิ้นได้โอ้โหจ้า

มเช็ดปากบันลูกบายบายค่ะบายบายบายนี่อุ้งจีอุู่จี